ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสองข้าต้องการขั้นเทวะ ตอนนี้ผู้ชมทั้งหมดทั้งสามฝั่งสนามต่างเงียบกริบเสียงกลองดังกึกก้องทั่วบริเวณแฝงความโศกเศร้า บาดหัวใจเมื่อผู้คนได้ยินเสียงนี้จะนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ทุกคนภายในสนามประลองรวมไปถึงหัวหน้าผู้บัญชาการต่างก็เงียบ สัมผัสอันประเสริฐของเขตแดนค่อยๆเกาะกลุ่มเข้าไปในหัวใจผู้คนผ่านเสียงกลอง และสัมผัสเข้ากับจิตวิญญาณ มือหวังหลินยังอยู่บนกลองปีศาจเสียงจากกลองได้กระจายเต๋าของเขาออกไปกว้างไกล ฉากช่วงเวลาของเขากับลี่มู่หวาน การฝึกเซียนอันโดดเดี่ยวเจ็ดร้อยปี หนึ่งร้อยปีที่เขาใช้เวลากับการทดสอบที่สำนักชะตาสวรรค์ เดินบนเส้นทางอันเปล่าเปลี่ยวในเมืองปีศาจฟ้า ทั้งหมดนี้พลันหยุดลงเมื่อเขาได้ยินเสียงพิณที่ออกมาจากเรือ เมื่อเสียงพิณเข้าสู่โสตประสาทมันชำระร่างกายเขาชำระวิญญาณและหล่อหลอมเต๋า เสียงพิณบรรเลงที่สตรีผู้นั้นเล่นออกมาและเสียงกลองได้รวมเข้าด้วยกันในตอนนี้ หัวใจของหวังหลินเป็นสะพานเชื่อมให้ทั้งสองเสียงรวมเข้าด้วยกัน หวังหลินใช้มือเพื่อลั่นเสียงกลองและส่งผ่านความเศร้าที่เขาซ่อนไว้ในใจตั้งแต่ที่ลี่มู่หวานจากไป เสียงกลองสะท้อนไปทั่วสนามประลองผู้คนบางส่วนถึงกับเช็ดน้ำตาพร้อมกับครุ่นไปกับเสียงนี้ บางคนโอนเอนไปกับเสียงกลองและจมเข้าไปในโลกจิตใจตนเอง หลายสิ่งหลายอย่างในอดีตปรากฏออกมาในใจแต่ละคน ทุกผู้คนต่างมีเรื่องราวและเรื่องราวเหล่านั้นฝังอยู่ในใจทว่ามีพลังหนึ่งที่สามารถดึงเรื่องราวนั้นขึ้นมา พลังของเสียงสะท้อน ในช่วงจังหวะที่หวังหลินลั่นเสียงกลองเขาส่งความรู้สึกตอนที่ได้รับฟังเสียงพิณออกไปด้วย ท่ามกลางเหล่าแม่ทัพปีศาจโมลี่ให้เผยใบหน้าหวนรำลึก ไม่ใช่เพียงแค่เขาเท่านั้นแม้กระทั่งฉีเจี้ยนก็ยังเผยใบหน้าแฝงความเศร้าหมอง มีเพียงคนเดียวที่เป็นข้อยกเว้นและนั่นคือโม่เฟยขณะนี้เขาสงบนิ่งหรือไม่ก็เรียกได้ว่าไม่ต่างกัน ความเศร้าจากกลองดูไม่เหมือนจะดังก้องในใจเขาเลย ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่เสียงกลองจะหยุดแต่มันใช้เวลาไม่นานก็หายไปผู้คนค่อยๆเริ่มมีสติขึ้น ขณะที่พวกเขาเริ่มมีสตินอกจากหัวหน้าผู้บัญชาการและคนอื่นๆเพียงไม่กี่คน ผู้คนส่วนใหญ่ต่างตกตะลึงเพื่อพบว่าตนเองกำลังร้องไห้ รองผู้บัญชาการส่วนถอนหายใจพร้อมกับมองหวังหลินที่อยู่ถัดจากกลองปีศาจ สายตาซับซ้อนของเขาค่อยๆเลือนหายไปและถูกแทนที่ด้วยความชื่นชม กระจายเจตนาของตนเองด้วยเสียงกลองบางทีเขาคือคนที่ท่านจักรพรรดิปีศาจได้รอคอยมานานหลายปี ด้วยระดับบ่มเพาะของข้าที่ติดอยู่มานานแสนนานเพิ่งจะแสดงอาการกำลังเพิ่มขึ้นหลังจากได้ยินเสียงนี้ นอกจากหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์แล้วหัวหน้าคนอื่นๆต่างมองหวังหลินด้วยใบหน้าที่แตกต่าง ทว่าสิ่งเดียวที่จะเห็นได้ทั่วไปคือใบหน้าตื่นตกใจ ไม่มีใครรู้ความหมายของเจตนาในเสียงกลองได้มากไปกว่าพวกเขา นี่คือหนึ่งขอบเขต ดวงตาหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์ส่องประกายดุจสายฟ้า มองหวังหลินและความคิดเรื่อยเปื่อยในสายตาที่อยู่มานานก็จางหายไป ชื่อของเขาคือหวังหลิน หวังหลินยกมือขวาขึ้นเบาๆก่อนจะหันกลับมามองรอบด้านตอนนี้ทุกคนกำลังจับจ้องมาที่เขา แต่สายตาหวังหลินตกลงบนชายเกราะทอง ใบหน้าชายเกราะทองไม่มืดมนอีกต่อไปแต่เป็นซีดขาวอย่างสมบูรณ์ เขาจ้องหวังหลินกลับและไม่อาจจะเอ่ยคำพูดอะไรออกมาได้ วันนี้มีเซียนเบื้องหน้าเขาได้ทำให้ตกใจไปหลายครั้ง แรกเริ่มเดิมทีเขาลั่นเสียงกลองไปห้าครั้งด้วยสีหน้าที่ไม่เปลี่ยนไปสักนิด และร่างกายไม่ขยับเขยื้อนดุจจะภูเขายักย้ายจากนั้นลั่นเสียงอีกสามครั้งเพื่อให้ทันโม่เฟย จากนั้นก็ครั้งที่เก้าและลั่นเสียงครั้งที่สิบหวังหลินถูกผลักถอยไปในครั้งที่สิบ ขณะที่เขาคิดว่ามันจบลงแล้วแต่ความจริงมันแค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงครั้งที่สิบเอ็ดออกมาจากกลองขณะที่เขายังตกอยู่ในอาการตกตะลึง หากเสียงจากกลองเป็นเหมือนกับก่อนหน้าเขาคงไม่ต้องตื่นตระหนกอันใด แต่เสียงกลองครั้งที่สิบเอ็ดกลับใส่เจตนาเข้าไปด้วย ชายเกราะทองถามกับตัวเองและรู้ว่ากระทั่งเขาก็ไม่สามารถบรรลุได้เช่นนี้ มันไม่เกี่ยวกับระดับบ่มเพาะแต่เป็นขอบเขตความเข้าใจ ระดับความแตกต่างของเขตแดนและความละเอียดทางวิญญาณ ชายเกราะทองจะไม่มีวันลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ตลอดชีวิต ตอนนี้เขารู้สึกต่อต้านหวังหลินเข้าแล้วจริงๆและความรู้สึกนี้รุนแรงมาก สิบห้าครั้งและท่านจะตัดแขนหนึ่งข้างใช่ไหม น้ำเสียงหวังหลินสงบนิ่งแต่ในจังหวะนั้นทุกคนกลับได้ยินอย่างชัดเจน ชายเกราะทองหนังศีรษะด้านชา เขาอยากจะเข้าไปสู้กับหวังหลินให้รู้แล้วรู้รอดมากกว่าจะมาตอบคำถามที่ออกมาหลังจากเสียงกลองหายไป หวังหลินไม่ได้ให้ชายเกราะทองตอบสนองนานนักเขาถอนสายตาและเป็นครั้งแรกที่กวาดสายตาไปที่คนดู ผู้ชมแต่ละคนปรากฏในสายตาเขาและทั้งหมดเลือกที่จะหลีกเลี่ยงหวังหลิน ส่วนรองผู้บัญชาการหกคนเมื่อหวังหลินมองไปมีหนึ่งในนั้นหลบสายตาหวังหลิน ดวงตาเต็มไปด้วยความกระจ่างใสตอนที่สายตาหวังหลินจ้องมา คนผู้นี้คือรองผู้บัญชาการสูงสุดแห่งเมืองส่วนดวงตากระจ่างใสและแฝงความเสียใจ จากนั้นคำนับมือให้กับหวังหลิน หวังหลินพยักหน้าและเลื่อนสายตาคราวนี้สายตาจรกลงบนหัวหน้าผู้บัญชาการทั้งแปดคน แต่ละคนเมื่อเจอสายตาเขาจะดูเหมือนได้เรียนรู้เรื่องราวระหว่างกัน หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดแห่งเมืองสวรรค์อ้าปากขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อสายตาหวังหลินตกลงไปที่เขา หวังหลินข้าจะจดจำชื่อเจ้าไว้ ท่ามกลางเหล่าแม่ทัพปีศาจทุกคนหลีกเลี่ยงสายตาหวังหลิน ทว่าฉีเจี้ยนส่งเสียงคำรามและบังคับสายตาให้ปะทะกัน เขาเผยเจตนาต่อสู้แต่กลับถูกหวังหลินเมินเฉยอย่างสิ้นเชิงพร้อมกับเคลื่อนสายตาไปทางอื่น ในที่สุดสายตาหวังหลินก็หยุดลงที่โม่เฟย ท่าทางของเขาที่มองหวังหลินยังคงแตกต่าง หลังจากถอนสายตาออกมาหวังหลินหลับตาอย่างเชื่องช้าและวางฝ่ามือลงบนกลอง ตอนนี้เป้าหมายของเขาไม่ต้องลั่นเสียงกลองอีกต่อไป ขณะที่เสียงกลองดังขึ้นในครั้งแรกหวังหลินรู้สึกกำลังเรียกหาขั้นเทวะ เขาได้สัมผัสชายขอบของขั้นเทวะเมื่อตอนนั้น ข้าต้องการขั้นเทวะหวังหลินไม่ได้ลืมตาขึ้นมาแต่ขณะนั้นทั้งร่างเติมเต็มด้วยสัมผัสแห่งความมุ่งมั่นรุนแรง หวังหลินวางมือขวาไว้บนกลองปีศาจ ตึงงงตึงงงแม้ว่ามือเขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่เสียงกลองกลับดังขึ้น เสียงกลองเปลี่ยนเป็นฟ้าคะนองและตกลงสู่โลกใบนี้ ความโศกเศร้าจากเสียงที่สองรุนแรงกว่าครั้งแรก เมื่อรวมความเศร้าสองเสียงเข้าด้วยกันยิ่งทำให้เสียงกลองแฝงความเศร้าหมองไว้อย่างดี หวังหลินเอ่ยบางเบายังขาดอีกเล็กน้อยขณะที่กล่าวเช่นนั้นอีกเสียงดังออกมาจากกลองปีศาจ เสียงที่สามดังขึ้นกลายเป็นสิบสอง สิบสามและเสียงที่สิบสี่ดังสะท้อนไปทั่วชั้นฟ้า เสียงกลองรวมเข้าด้วยกันบังเกิดพลังที่ทรงพลังมากกว่าก่อนหลายเท่า พลังที่ออกมาจากกลองปีศาจได้ตรงเข้าร่างหวังหลินผ่านฝ่ามือ ขณะที่ทุกคนได้ยินเสียงนี้มันเป็นเสียงจากสิ่งที่กำลังระเบิดออกมาจากข้างในร่างหวังหลิน เสียงนี้แจ่มใสมากและเทียบไม่ได้กับเสียงกลองที่กำลังดังออกมา ทว่าทุกคนที่ได้ยินมันต่างรู้สึกถึงความสบายที่ออกมาจากไขกระดูกของตนเอง หยดของเหลวสีดำออกมาจากรูขุมขนทั้งหมดบนร่างหวังหลิน ชำระไขกระดูก ดวงตาหัวหน้าผู้บัญชาการแห่งเมืองสวรรค์ส่องประกายเจิดจ้าและเผยใบหน้าชื่นชมที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อน นี่มันชำระไขกระดูกของจริงก่อนหน้านี้เขาเพียงแค่ชำระผิวเผิน หัวหน้าผู้บัญชาการคนอื่นๆทั้งหมดมองหวังหลินด้วยแววตาริษยารุนแรง ไม่มีรู้ดีไปกว่าพวกเขาว่าทำไมกลองปีศาจถึงเป็นสมบัติได้กว่าทะเลสาบมังกรนิดเดียวเท่านั้น ทะเลสาบมังกรมีวิญญาณของปีศาจโบราณและมันจะกลายเป็นอาจารย์สั่งสอนเต๋า กลองปีศาจนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากหนังปีศาจโบราณและแฝงพลังอำนาจของปีศาจโบราณเอาไว้ เล่าลือกันว่าจักรพรรดิปีศาจทุกคนสืบทอดวิชาที่ลั่นเสียงกลอง เพื่อปลดปล่อยพลังปีศาจโบราณออกมาช่วยปกป้องแคว้นปีศาจฟ้าได้การชำระไขกระดูกด้วยกลองปีศาจนั้นเดิมทีเอาไว้เพื่อให้ชนเผ่าของแคว้นปีศาจฟ้าผู้มีชื่อเสียงเท่านั้น คนต่างถิ่นที่ทำคุณประโยชน์ไว้อย่างมากถึงจะยอมให้มีการชำระไขกระดูก หัวหน้าผู้บัญชาการทุกคนได้รับโอกาสลั่นกลองตอนที่ได้รับตำแหน่ง รางวัลของการลั่นกลองก็คือการชำระไขกระดูก อย่างไรก็ตามพวกเขาจะสามารถประสบผลสำเร็จชำระไขกระดูกได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับระดับการบ่มเพาะ ของแต่ละคน สามเสียงกลองรวมเป็นหนึ่งได้กลายเป็นพลังรุนแรงพุ่งพล่านภายในร่างกายหวังหลิน ร่างหวังหลินไม่ได้มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่มากนักและมันได้ถูกชำระอีกครั้ง สิบสี่ครั้งใบหน้าชายเกราะทองยิ่งซีดมากกว่าเดิม นอกจากชายเกราะทองแล้วคนอื่นๆดูเหมือนจะหลงลืมความสำคัญไป ทุกคนต่างจมลึกลงไปในเสียงกลองที่เข้าสู่โสตประสาทและเขย่าจิตใจ นี่มันเป็นเสียงของการชำระไขกระดูก เมื่อคนกำลังผ่านการชำระไขกระดูกเสียงที่กำลังเข้ามาจึงเขย่าร่างกายของคนที่ได้ยิน การเกิดความผันผวนในร่างกายผู้ฟังนั้นอ่อนกว่าความผันผวนของคนที่กำลังชำระไขกระดูกอย่างมาก เมื่อหวังหลินลืมตาขึ้นสิ่งสกปรกทั้งหมดในร่างกายได้ถูกบังคับออกไปแล้ว ตอนนี้เขารู้สึกราวกับร่างกายกำลังถูกดูดขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นมองไปที่กลองปีศาจด้วยสายตากระจ่างสดใส ข้าหวังหลินได้ฝึกฝนเซียนมาเจ็ดร้อยปี ระดับบ่มเพาะของข้าบรรลุขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายสูงสุดและเต๋ารวมเข้ากับร่างกายไปแล้ว ในที่สุดข้าก็รู้ได้ว่าทำไมข้ายังไม่บรรลุขั้นเทวะขั้นเทวนั้นแม้เขตแดนของข้าจะหลอมรวมกับร่างกาย แต่เต๋าแห่งจิตใจไม่ได้สมบูรณ์ท้ายที่สุดลึกลงในใจจ้ายังมีร่องรอยแห่งความเศร้า ความเจ็บปวดรอยแผลที่ปิดผนึก ตอนลี่มู่หวานตายเขตแดนข้าได้บรรลุระดับใหม่และเข้าสู่ร่างกาย แต่หวานเอ๋อกลายเป็นผนึกทางความคิดในใจข้า นี่คือเหตุผลที่ข้ารู้สึกเศร้าเมื่อฟังเสียงพิณของสตรีคนนั้นข้ารู้สึกเห็นอกเห็นใจ หากข้าฟังเสียงพิณอีกร้อยปีจนกระทั่งสตรีที่เล่นพิณตายไปในตอนที่นางตายข้าจะได้รับความเข้าใจความเศร้าในใจข้าจะหายไปพร้อมกับเสียงพิณทิ้งไว้แต่เพียงเครื่องหมายที่จะรวมเข้ากับวิญญาณของข้า แต่วันนี้ด้วยการหยิบยืมพลังของกลองปีศาจ ข้าสามารถรับรู้ประสบการณ์ผ่านเวลาหนึ่งร้อยปีด้วยช่วงเวลาอันสั้น ข้าได้รวมความเศร้าของข้าทั้งหมดไปกับกลองและปลดปล่อยมันผ่านเสียงกลอง เมื่อไม่มีความเศร้าหลงเหลือในใจข้าแล้วเต๋าของข้าก็จะสมบูรณ์และข้าจะบรรลุขั้นเทวะ หวังหลินยกมือขึ้นและปล่อยมันตกลงเบาๆในตอนนี้ด้วยความคิดเขา ความโศกเศร้าและทุกอย่างเกี่ยวกับลี่มู่หวานกำลังออกมาจากส่วนลึกในจิตใจ พุ่งเข้าหากลองปีศาจไปพร้อมกับมือ แต่การทำแบบนี้หมายความว่าข้าเลือกที่จะลืมข้าต้องการลืมจริงๆหรือจังหวะนั้นมือหวังหลินก็สั่นเทา ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสามฝืนลิขิต เพื่อลืมเลือนความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับนางเพื่อล้างเงามืดสุดท้ายในใจเขา หากแม้วิญญาณของลี่มู่หวานในลูกปัดจะตื่นขึ้นมาสักวันหนึ่งหวังหลินก็จะไม่มีความรู้สึกต่อนางอีกเลย เขาจะทำเพียงแค่ยิ้มและส่งนางกลับไปที่ดาวซูซาคุเท่านั้น ปล่อยเรื่องที่แล้วมาให้แล้วกันไป สายลมอ่อนโยนพัดเส้นผมหวังหลินให้สลายขึ้นไปบนอากาศ สายตาหัวหน้าผู้บัญชาการเมืองสวรรค์ส่องสว่างประกายเจิดจ้าเขาก้าวเดินไปขอบที่นั่งและมองหวังหลิน ตอนนี้ราวกับเขากำลังเห็นความลังเลของหวังหลินและพึมพำออกมา เขาจะประทับมือลงใช่ไหมตอนนั้นที่ข้าเลือกประทับมือลงเขาจะเลือกอย่างไรขั้นเทวเทว คนที่ไม่ได้บรรลุขั้นเทวจะรู้จักตัวแทนของขั้นเทวอย่างแท้จริงได้อย่างไร ขั้นเทวเป็นถนนที่โดดเดี่ยวคนที่ไม่มีความรู้สึกเอ้อระเหหรือความผูกพัน หากมีพลังปราณสวรรค์เพียงพอและเขตแดนรวมกับร่างกายไปแล้วการเข้าสู่ขั้นเทวเป็นเรื่องง่ายดาย เพราะมันเป็นเรื่องง่ายจึงจะไม่เกิดความก้าวหน้ายิ่งใหญ่ในอนาคตเพราะจิตใจแอ แต่ละคนจะไม่พบการต่อสู้เช่นนี้อีกเลย แต่ว่าคนบางส่วนมีรู้สึกผูกพันอยู่ในใจ คนจำพวกนี้การทะลวงกฎเกณฑ์เป็นการทดสอบและในเวลาเดียวก็ทรมานไปด้วย มีเพียงเซียนเหลียนซึ่งเป็นหัวหน้าผู้บัญชาการหญิงเพียงคนเดียวที่มีสายตาหัวเราะเยาะ ตอนนี้นางฟื้นคืนจากความเศร้าเรียบร้อยและเมื่อนางมองแผ่นหลังหวังหลินสายตายิ่งหัวเราะเยาะมากขึ้น นางรู้เรื่องราวบททดสอบของเซียนที่จะต้องเผชิญเมื่อต้องการบรรลุขั้นเทวะมากกว่าคนอื่น เพราะอาจารย์ของนางก็เคยเป็นเซียน ตัดขาดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเจ้าสามารถทำได้ไหม ฉีเจี้ยนขมวดคิ้วมองหวังหลินและพ่นลมหายใจจงใจทำให้เรื่องดูลึกลับนี่ เฉินเต้าที่อยู่ข้างๆเขาขมวดคิ้วเป็นครั้งแรกเขาคิดว่าแม่ทัพปีศาจที่เขาเจอเป็นคนน่ารังเกียจจริงๆเขาครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นท่านไม่เข้าใจความพยายามที่เขากำลังประสบพบเจอ เสมือนวิธีที่มนุษย์มิอาจเข้าใจจิตใจของเทพ ฉีเจี้ยนหันกลับมามองเฉินเต้าและขบคิดอย่างเงียบๆใบหน้าโม่เฟยที่มองหวังหลินกลับไม่แยแสมากกว่าเดิมและกระซิบออกมา เจ้าช่างเป็นคนน่าอิจฉาเหมือนกับเขาเมื่อตอนนั้นน่าสนใจ เซียนสำนักกระบี่ตัวหลังที่อยู่ด้านหลังเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ยินคำพูดโม่เฟยจิตใจเขาสั่นเทา ก้มศีรษะลงและไม่ได้พูดออกมา รองผู้บัญชาการส่วนถอนหายใจ แม้เขาจะไม่ใช่เซียนแต่ด้วยตำแหน่งจึงรู้เรื่องที่เซียนพยายามบรรลุขั้นเทวะเพียงน้อยนิด แม้เขาจะไม่รู้มากแต่หลังจากกำลังเห็นมือหวังหลินหยุดชะงักจึงเกิดความเข้าใจบางอย่างขึ้นมา ในตอนนี้เรือหนึ่งลำกำลังเคลื่อนไหวบนแม่น้ำอย่างเอื่อยเฉื่อย ชายหนุ่มที่มากับหวังหลินทั้งคืนกำลังนั่งอยู่บนหัวเรือพร้อมกับถือจอกเหล้าในมือไปด้วย เขาดื่มหมดในครั้งเดียวและเอ่ยเบาๆพี่ชายท่านจะเลือกอย่างไรดี สตรีที่เป็นคนเล่นพิณยังอยู่บนเรือทว่าตอนนี้นางไม่ได้เล่นพิณและเพียงแค่นั่งอยู่เงียบๆตรงนี้เท่านั้น ฝ่ามือหวังหลินยังอยู่เหนือกลองปีศาจหนึ่งนิ้วและเขากำลังจ้องไปที่กลอง เพื่อให้จิตใจแห่งเต๋าของข้าสมบูรณ์ข้าต้องปัดเป่าความเศร้าทั้งหมดจากใจของข้า แต่การทำเช่นนี้มันคุ้มค่าจริงๆแล้วหรือ ร่างลี่มู่หวานปรากฏเบื้องหน้าสายตาและฉากเหตุการณ์ของนางลอยผ่านความทรงจำหากราคาของการบรรลุขั้นเทวจริงๆคือการปัดเป่าความเศร้าหมองในใจการลบหวานเอ๋อออกไป ข้ายังฝึกฝนเต๋าอยู่หรือไม่นี่มันเป็นเต๋าของข้าจริงๆหรือชีวิตและความตายและการนิทราของนาง หากข้าลืมเลือนเรื่องทั้งหมด นางจะกลายเป็นเตาหลอมระดับของข้าในอีกความหมายหนึ่ง แม้ข้าเป็นบุรุษที่ไม่ใช่พ่อพระข้ามีความผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอ สวรรค์เป็นสิ่งโหดเหี้ยมและหากข้าต้องโหดเหี้ยมไปด้วยจะเป็นการฝืนลิขิตสวรรค์ไปได้อย่างไรเล่า ข้าจะไปพร้อมๆกับสวรรค์ โยนความรู้สึกหนึ่งเดียวกับเซียนที่อยู่ในการประลองแม่ทัพปีศาจทิ้งไป นี่เป็นรูปแบบการหนีและมันไม่ใช่เต๋าของข้า เต๋าของข้าคือการฝืนลิขิตฝืนลิขิตและเดินบนเส้นทางต่อต้านสวรรค์นั่นคือเส้นทางของข้า เหล่าเซียนโบราณใช้กลหลอกสวรรค์เพื่อฝึกฝนในที่สุดข้าก็เข้าใจความหมายของการหลอกลวงได้แล้ว นี่มันเป็นการหลอกสวรรค์ไปได้อย่างไรมันเป็นการวิ่งหนีชัดๆแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนไหวตามสวรรค์แต่เป้าหมายเป็นสิ่งเดียวกัน สายตาหวังหลินเผยความกระจ่าง ข้าสามารถโยนความเศร้าในใจออกไปได้แต่ความรู้สึกวิงวอนเป็นสิ่งที่แม้แต่สวรรค์ ก็ไม่สามารถเอาไปจากข้าได้ หวังหลินพลันมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที กลิ่นอายน่าอัศจรรย์สุดขั้วปลดปล่อยออกมาจากร่างกาย แม้ว่ากลิ่นอายนี้ไม่ได้แข็งแกร่งแต่เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนรวมถึงหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์ต้องสั่นสะท้าน กลิ่นอายดุจกระบี่อันคมกริบได้พุ่งออกจากหวังหลินแทงทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า ท้องฟ้าถูกแทงเข้าไปจนก้อนเมฆถูกผลักออกจากกันและโลกได้เปิดออกเบื้องหน้าสายตาหวังหลิน นี่นี่มันแม้จิตใจของหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์ที่แข็งแกร่งยังอดไม่ได้ที่จะเคลื่อนไหวไปด้วย เขามองหวังหลินด้วยสายตาเต็มไปด้วยความตกใจ ตัวเลือกของเขาคล้ายกับท่านจักรพรรดิปีศาจจริงๆหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์มองไปที่หวังหลินด้วยสายตาแห่งความหมาย ชายเกราะทองยิ่งซีดเผือดมากกว่าเดิม ตอนนี้ที่หวังหลินหยุดมือเขาคิดว่าอาจจะโชคดี แต่เมื่อรัศมีระเบิดออกมาจากร่างหวังหลินเขารู้สึกว่าหายนะกำลังมาเยือนเบื้องหน้าเสียแล้ว ขณะที่จ้องแผ่นหลังของหวังหลินจิตสังหารในดวงตาเพิ่มพูนอย่างบ้าคลั่ง หากข้าฆ่าเขาก่อนที่เขาจะลั่นเสียงได้ถึงสิบห้าครั้ง แม้จักรพรรดิปีศาจจะดุด่าข้าเรื่องนี้ก็ไม่ลงโทษหนักเกินไปนัก นอกจากนั้นเขาเป็นเพียงแค่เซียนและไม่ใช่คนของแคว้นปีศาจฟ้า ข้ายังได้สร้างผลประโยชน์ให้กับแคว้นนี้ไปมากเช่นกัน กลิ่นอายที่ออกมาจากร่างหวังหลินหายวับไปทันทีหลังจากที่มันปรากฏได้ไม่กี่วินาที การฝึกฝนของจริงคือการฝืนลิขิตสวรรค์ ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะสามารถบรรลุขั้นเทวะได้หากเพียงแค่ปัดเป่าความเศร้าในใจ และเก็บความรู้สึกวิงวอนเอาไว้ขั้นเทวะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสวรรค์แต่ขึ้นอยู่กับตัวเอง สวรรค์มิอาจแทรกแซงข้าได้มีเพียงจิตใจของข้าเท่านั้นที่ทำได้ หากข้ายกจิตใจให้ไปแล้ว เช่นนั้นข้าจะสูญเสียความหมายของการต่อต้านสวรรค์และทำตามความต้องการของมัน หากหัวใจข้าหนักแน่นข้าก็อยากเห็นว่า สวรรค์จะป้องกันข้าไม่ให้บรรลุขั้นเทวะได้อย่างไรป้องกันข้าจากการฝึกฝนการฝืนลิขิตสวรรค์ ดวงตาหวังหลินส่องประกายแสงสว่างเขาสูดหายใจลึก และหลอมรวมความเศร้าที่เกิดขึ้นจากลี่มู่หวานทั้งหมดไว้ที่มือขวาโดยไม่ลังเล จังหวะนี้ท้องฟ้าได้เปลี่ยนสีสายฟ้าเป็นประกายไปทั่วท้องฟ้า ประกายสายฟ้าดุจอสรพิษสีเงินที่ออกมาจากก้อนเมฆ การเปลี่ยนแปลงในท้องฟ้าเหนือเมืองจักรพรรดิได้กระตุ้นเตือนทุกคนในเมืองปีศาจฟ้า ตอนนี้ทุกคนเงยศีรษะขึ้นและมองไปที่เมืองจักรพรรดิ โดยเฉพาะคนพิเศษที่อยู่ตรงกลางประลองสายตาทุกคนรวมไว้บนร่างสูงโปร่งของหวังหลินผู้นั้น แม้แต่ชายหนุ่มบนเรือก็ยังยืนขึ้นและวางจอกเหล้าลงเขาจ้องมองจักรพรรดิด้วยสายตาคาดหวัง ณตอนนี้บนยอดหอคอยทมิฬในสนามรบโบราณที่ซึ่งหัวเป่ากำลังฝึกฝน และห่างจากเมืองปีศาจฟ้าไปหลายหมื่นลี้ แสงชั่วร้ายส่องสว่างขึ้นในหมวกเหล็กของชุดเกราะสีดำเงาวับ ขณะที่แสงส่องสว่างออกมาพลันเกิดแรงผันผวนในท้องฟ้านอกหอคอย แสงชั่วร้ายวูบวาบและส่งข้อความหนึ่งดังสะท้อนไปทั้งหอคอย การบ่มเพาะฝืนลิขิตสวรรค์ยอดเยี่ยม ณลานประลองจักรพรรดิ ความโศกเศร้าของหวังหลินทั้งหมดถูกรวมไว้ที่มือขวาและหวังหลินกดมันลงไปบนกลองปีศาจในทันที ดวงตาชายเกราะทองเผยจิตสังหารรุนแรงร่างกายเคลื่อนไหวในทันที และระดับบ่มเพาะทั้งหมดรวมไว้ที่ขาสองข้าเขาเคลื่อนร่างด้วยความเร็วเต็มที่พุ่งเข้าใส่หวังหลิน ยอมรับความตายซะชายเกราะทองร้องตะโกนปรากฏร่างด้านหลังหวังหลิน ในจังหวะนั้นแสงสว่างปรากฏในฝ่ามือขวาราวกับเขากำลังถือดวงอาทิตย์เอาไว้ ข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าลั่นกลองได้ถึงสิบห้าครั้งแน่นอนข้าเชื่อว่าจักรพรรดิจะไม่ลงโทษข้าหากข้าฆ่าเจ้า จิตสังหารในดวงตาชายเกราะทองแทบจะก่อเกิดเป็นรูปร่าง ในจังหวะที่แขนขวาเข้ามาใกล้นั้นพื้นดินเริ่มเผาไหม้ทันที ทุกสิ่งทุกอย่างภายในระยะ หนึ่งพัน ฟุตดุจนรกโลกัน หัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์พลันกระโดดออกมาจากที่นั่งและตะโกนก้องจินหวูซิ่วเจ้ากำลังทำอะไร ในจังหวะนั้นหวังหลินหันกลับมามองชายเกราะทอง การปรากฏตัวของเขาไม่อยู่นอกเหนือการคาดเดาของหวังหลิน หวังหลินรับรู้อยู่แล้วว่าคนผู้นี้จะไม่ยอมให้เอาชนะได้ง่ายๆเขาล้อมรอบร่างกายด้วยผนึกชีวิตมากกว่า สามพัน ชั้นไว้แล้ว และด้วยการช่วยเหลือของการลั่นกลองครั้งที่สิบห้าหวังหลินมั่นใจว่าจะสามารถขัดขวางการโจมตีครั้งนี้ได้ ชายเกราะทองยิ้มเยาะเขาถือดวงอาทิตย์ในมือและทุบเข้าใส่หวังหลินจังหวะของเขาดีมาก หากหวังหลินหลบเลี่ยงเขาคงไม่อาจลั่นกลองครั้งที่สิบห้าได้และเขาคงถูกไล่ล่าหลังจากนั้นทันที หากหวังหลินไม่หลบเขามั่นใจว่าสามารถฆ่าเด็กคนนี้ในตอนที่มือหวังหลินสัมผัสกลองปีศาจ ชายเกราะทองไม่สนใจหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์โดยสิ้นเชิงและเผยรอยยิ้มโหดเหี้ยม ขณะที่หัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์เข้ามาใกล้ ชายเกราะทองโบกมือซ้ายไม่ยอมให้ใครหยุดเขาจากการฆ่าหวังหลิน มือขวาหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์พลันสร้างผนึกก่อเกิดเป็นแสงสีดำปะทะกับมือซ้ายชายเกราะทอง ขณะนั้นสีหน้าชายหนุ่มบนเรือเปลี่ยนเป็นมืดมนดวงตาเผยความเกลียดและตะโกนเสียงดัง เจ้ากล้าดีอย่างไรจินหวูซิ่วเจ้าสมควรตาย ในเสี้ยววินาทีนั้นร่างชายเกราะทองสั่นสะท้านทันที จิตสังหารในดวงตาหายไปราวกับถูกน้ำเย็นราดบนศีรษะ เพลิงภายในรัศมีหนึ่งพันฟุตหมองลงและเสียงสะท้อนในหัวเขา ใบหน้าซีดเผือดราวกับคนใกล้ตายได้ร้องออกมาเสียงนี้ ในเวลาเดียวกันหอคอยดำห่างจากเมืองปีศาจฟ้าไปหมื่นลี้ แสงชั่วร้ายในเกราะดำกระพริบวูบวาบและลมหายใจเย็นเฉียบสะท้อนผ่านข้อความสัมผัสวิน เพียงแค่ชายเกราะทองเอ่ยคำพูดสองคำนั้นกลิ่นอายเยือกเย็นครอบคลุมร่างกายในทันที เพลิงโลกันรอบๆหนึ่งพันฟุตมอดดับโดยพลัน เสียงเย็นชาจากความว่างเปล่านั้นเข้าสู่หูของชายเกราะทองเพียงผู้เดียว ร่างเขาสั่นอย่างรุนแรงเกราะแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กระอักโลหิตคำโตออกมาและดวงอาทิตย์ในมือมอดดับลง ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่การตายของเกราะทอง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา วิชาของหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์และชายเกราะทองกำลังเข้าปะทะกัน หัวหน้าสวรรค์ตื่นตะลึงโดยไม่คาดคิดถึงผลลัพธ์เช่นนี้ เขาอยู่ใกล้ชายเกราะทองมากจึงรับรู้อาการบาดเจ็บที่อีกฝ่ายได้รับทันที และมันไม่ได้มีเพียงหนึ่งแต่กลับมีถึงสอง หากวิชาของเขาเข้าปะทะใส่ชายเกราะทองจะตายแน่นอน เขาไม่ได้ลงมาฆ่าแต่มาเพื่อหยุดชายเกราะทอง ดังนั้นจึงถอนการโจมตีออกไปโดยไม่ลังเล แต่จากมุมมองของคนนอกชายเกราะทองได้รับการโจมตีจากหัวหน้าสวรรค์และได้รับบาดเจ็บสาหัส หัวหน้าสวรรค์ถอนวิชากลับมาก้าวถอยหลังกลับไปหลายก้าวและมองชายเกราะทอง ร่างชายเกราะทองสั่นเทาพลันกระอักโลหิตคำโต พลังปราณปีศาจทั้งหมดในร่างหายไปสิ้นและเกิดรอยร้าวบนเส้นชีพจร ตอนนี้เขาเปลี่ยนจากมังกรดุร้ายกลายเป็นมดแมลงเสียแล้ว นั่นลมหายใจนั่นน่าหวาดกลัวเกินไปมันแข็งแกร่งมากกว่าจักรพรรดิปีศาจหลายเท่าจนมิอาจอธิบายได้ มันเป็นระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเขาไม่ได้ต้องการฆ่าข้าหากต้องการฆ่าข้าจริงๆข้าคงตายไปแล้ว ชายเกราะทองได้รับบาดเจ็บสองครั้งในคราเดียวปราณปีศาจทั้งหมดสูญสลาย ใบหน้าซีดเผือดและร่างชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น ตอนนี้อาการบาดเจ็บของชายเกราะทองดูเหมือนเกิดจากหัวหน้าสวรรค์ แต่หวังหลินอยู่ใกล้มากจึงรู้ว่าวิชาของหัวหน้าสวรรค์ไม่ได้ตกกระทบใส่เลย ดวงตาหวังหลินส่องสว่างระงับความสงสัยในใจเอาไว้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสังหารชายเกราะทองไม่รู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ได้อย่างไร แต่หากหวังหลินไม่ฆ่าเสียตอนนี้ก็คงไม่ใช่หวังหลิน หวังหลินเลื่อนมือขวาออกมาจากกลองโดยไม่ลังเลและคว้าร่างอ่อนปวกเปียกที่อยู่ในเกราะสีทองเอาไว้ จิตสังหารของหวังหลินพุ่งเต็มในดวงตาเขาโยนชายเกราะทองเข้าใส่กลองปีศาจโดยไม่ลังเล เมื่อร่างของเขาปะทะเข้ากับกลองปีศาจอย่างรุนแรง หมอกโลหิตพุ่งออกมาจากร่างอันอ่อนแอและกระอักโลหิตคำโตไปบนกลองปีศาจ ฝ่ามือขวาหวังหลินบรรจุความเศร้าทั้งหมดในใจเอาไว้ เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายที่เขาใช้ในขั้นแปลงวิญญาณ หวังหลินทิ้งความเศร้าทั้งหมดในใจไปกับการโจมตีครั้งนี้ เมื่อร่างชายเกราะทองปะทะใส่กลองปีศาจ ความเศร้าในมือขวาหวังหลินได้พุ่งออกมาแทงทะลุผ่านร่างเขาและเข้าสู่กลองปีศาจ ตึงงงเสียงกลองดังสนั่นกึกก้อง แรงสะท้อนรุนแรงผ่านเข้าไปในร่างชายเกราะทองโดยไม่มีความลังเลขณะที่ลั่นเสียงกลอง จวี่หวู่ซิ่วผู้เป็นหัวหน้าทองได้ระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตและถูกตีแตกกระจายด้วยเสียงกลอง ร่างที่แตกกระจายนั้นคือการตายอย่างอนาถแม้กระทั่งดวงวิญญาณก็ยังถูกแตกสลายไปด้วย ร่องรอยของเขาในโลกนี้ทั้งหมดเลือนหายไปโดยสิ้นเชิง ลั่นเสียงกลองห้าครั้งตัดหนึ่งแขนสิบครั้งตัดไปสองแขนลั่นเสียงสิบห้าครั้งคือเอาชีวิตไป คนที่ฆ่าเขาไม่ใช่หวังหลินแต่เป็นคนที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส หากมีเพียงแค่เสียงกลองเข้าไปเขาคงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนมิอาจฝืนได้ ทว่าลมหายใจสองสายนั้นได้ทำให้ผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นปีศาจฟ้าที่มีชื่อเสียยังกลายเป็นขยะ จากนั้นเพิ่มด้วยการหลอกของหวังหลินทั้งหมดนี้จึงมีค่าเท่าชีวิต ชายหนุ่มบนเรือตื่นตะลึงและพึมพำตายมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เขาสังเกตบางอย่างได้ทันที และดวงตาเย็นเฉียบเปลี่ยนเป็นจิตสังหารเต็มเปี่ยมมองออกไปห่างไกล ราวกับสามารถมองทะลุเมืองปีศาจฟ้าออกไปที่ความว่างเปล่าตรงนั้น แต่เขาก็ต้องก้มศีรษะรวดเร็วราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นณ จัตุรัสลานประลองหัวหน้าสวรรค์อยู่ใกล้หวังหลินที่สุด ตอนนี้เขามองหวังหลินและรู้สึกถึงเจตนาต่อต้านออกมา เขาเผยใบหน้าดุจผู้อาวุโสกำลังมองผู้น้อยด้วยความชื่นชมในพรสวรรค์ ขณะนั้นเขารู้สึกราวกับกำลังเห็นตัวเองเมื่อก่อนชีวิตเขาหากเลือกที่จะไม่ยอมแพ้เมื่อตอนนั้น หัวหน้าผู้บัญชาการอีกเจ็ดคนทั้งหมดมองหวังหลินด้วยความรู้สึกซับซ้อน แต่ละคนไม่ได้สนใจที่ระดับบ่มเพาะของหวังหลินแต่เป็นความจริงที่เขาลั่นเสียงกลองได้สิบห้าครั้ง สิบห้าครั้ง ก้าวข้ามผ่านทุกคนจนทำให้หวังหลินกลายเป็นคนที่ลั่นเสียงกลองได้จำนวนครั้งมากที่สุดในแคว้นปีศาจฟ้า รองผู้บัญชาการสูงสุดที่ตื่นตะลึงมานานได้เงียบกริบรองผู้บัญชาการส่วนสูดลมหายใจอันหนาวเหน็บเข้าไป ระดับบ่มเพาะของเขาติดอยู่กับที่มานานแล้วเกือบจะทะลวงผ่านระดับ ทั้งหมดเป็นเพราะเสียงการชำระไขกระดูกของหวังหลินและพบการเปลี่ยนจิตใจของตนเองผ่านหวังหลิน ผู้ชมทุกคนไม่ได้มองหวังหลินด้วยสายตาตกใจอีกแล้วแต่เป็นความเคารพแทน เคารพในความแข็งแกร่งของดินแดนวิญญาณปีศาจ เหล่าแม่ทัพปีศาจต่างตกอยู่ในความเงียบโดยสิ้นเชิง โมลี่ให้มองร่างหวังหลินและเขารู้ว่าไม่มีอะไรจดจ่อมากกไปกว่าการกลายเป็นรองหัวหน้าผู้บัญชาการอีกแล้ว เสียงจากกลองครั้งที่สิบห้าดังก้องไปทั่วท้องฟ้า แม้ว่าจะมีกลิ่นโลหิตในเสียงนี้แต่กลับมีความเศร้ามากเกินจินตนาการ ความเศร้าได้หลอมรวมกับเสียงกลองจนกระจายออกไปไกล ประกายสายฟ้าเคลื่อนไหวดุจอสรพิษสีเงินท่ามกลางท้องฟ้า เสียงฟ้าคำรามดังสนั่นรุนแรงแต่เมื่อเสียงกลองครั้งที่สิบห้าปรากฏทุกสิ่งดูเหมือนหลอมรวมกัน สายฟ้าคำรามดูเหมือนได้ดูดซาบความเศร้าจากเสียงกลองจนก่อเกิดความเศร้าผ่านสายฟ้า และกระจายไปทั่วทั้งแคว้นปีศาจฟ้า เสียงกลองครั้งที่สิบห้านั้นทรงพลังมากกว่าสิบสี่ครั้งก่อนหน้ารวมกันเสียอีก เสียงกลองเป็นตัวแทนเต๋าของหวังหลินความเศร้าของเขา จิตใจแห่งเต๋าอันสมบูรณ์ของเขาและเส้นทางการฝืนลิขิตสวรรค์ที่แท้จริง ต้องขอบคุณการช่วยเหลือของสายฟ้ามันจึงไม่ได้เป็นความเศร้าจากมนุษย์ แต่กลับกลายเป็นความโศกเศร้าแห่งสวรรค์ ทุกคนในเมืองปีศาจฟ้าต่างรู้สึกถึงความเศร้าและร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว บนเรือที่กำลังแล่นสตรีผู้เล่นพิณรู้สึกถึงความเศร้าและเริ่มเล่นเพลงอย่างเบามือ หวังหลินเงยศีรษะขึ้นมองท้องฟ้าและกระซิบกับตัวเองข้าเก็บความผูกพันของข้าเอาไว้ เต๋าแห่งสวรรค์คือหนทางสวรรค์แม้ตระกูลผู้สูงศักดิ์ยังกล่าวไว้ว่ากฎของโลกที่แท้จริงไม่ใช่ราชา แต่เป็นเต๋าแห่งสวรรค์ไร้ขอบเขตมันยื่นข้ามผ่านอวกาศและมีอยู่ทุกที่ จะอยู่เดียวดายในดินแดนวิญญาณปีศาจหรือจะอยู่ในถ้ำของเทพเต๋าสวรรค์จะไม่หยุดการลงมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือเต๋าแห่งสวรรค์หากมันคงอยู่ก็เพราะเต๋าสวรรค์ยอมให้มันคงอยู่ เต๋าแห่งสวรรค์ตกลงมา ปกติเต๋าแห่งสวรรค์นั้นมองไม่เห็นและเมื่อมันเปลี่ยนเป็นมีตัวตนและตกลงมา มีชื่อเรียกเพียงชื่อเดียวเท่านั้นทันสวรรค์ ด้วยการล่มสลายของแดนสวรรค์ทันสวรรค์จึงหายไปแต่ที่เลือนหายไปนั้นไม่ใช่ทันสวรรค์ของจริง มันเป็นเพียงแค่ทันสวรรค์ที่สร้างขึ้นมาจากเหล่าเทพเท่านั้น ทันสวรรค์ที่แท้จริงคือการลงโทษจากสวรรค์และมันจะไม่หายไปเนื่องจากดินแดนถูกทำลาย มันปรากฏขึ้นมาเมื่อมันควรปรากฏเท่านั้น การปรากฏตัวของเซียนที่กำลังฝืนลิขิตสวรรค์อย่างแท้จริงเป็นเงื่อนไขในการให้ทันสวรรค์ปรากฏ